ได้หมล้วร้อนดีท่สสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับย่าเรนอีกแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศนอกบ้านนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะย่าเรนจะพาทุกคน ไปกินอะไรรู้ไหมคะลามาจุนนะคะบางคนเขาก็บอกว่าลามาจุนเนี่ยมันเป็นพิซซ่าตุรกีแต่ส่วนตัวยาเลนคิดว่ามันไม่ใช่พิซซ่าตุรกีนะคะเพราะว่าแป้งพิซซ่ามันคนละแบบกับแป้งตัวนี้นะตัวไหนรู้ไหมคะที่มันคือพิซซ่าตุรกีที่เขาเรียกว่าพ่แดนะคะตัวนั้นก็จะเป็นแป้งตัวเดียวกันกับออพิซซ่าตุรกีเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินทางไปเดี๋ยวยังไงค่อยไปดูที่ร้านกันเลยนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ลามาจนของเราก็ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทานกันเลยาาดีป่ะค่ะอาเบยโตชุนก็มช่อช่ชันอยิน้นยไม่ได้นะแบเด็กแนี้ัน วิธีการทานลามาจุนห้าเราก็จะใส่สลัดผักนะคะไปด้านบนแบบนี้นะคะสลัดผักตัวนี้ก็จะบีบราดด้วยเลมอนละนายมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะพอใส่ไปแล้วเราก็จะมาม้วนแบบนี้นะคะทุกคนจากนั้นเราก็ทานได้เลยค่ะแบบนี้นะง่ายอร่อยมากทุกคนบอกเลยนะคะ

Ay, Ay, teşekkür ederim. Buna süreyim mi? Yiyeyim mi? Baba sen yaptın çok güzel. Ben burayı seviyorum yani. Güzel yapıyor öğretmeni. Elinle. Hay mola. Şu tarafa taptın. Teşekkürler. Teşekkürler. Dömer. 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 ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้วนะคะเป็นบรรยากาศนอกร้านเดี๋ยวเราจะเดินกลับ <discussion> บ <t os> ้านกันนะคะอืมภาษาหนิโอ้ยยนิบรัาโอ้ยยยลามจูกษาด้ไหมภาามออ Kocaman gel şeytan. Lahmacunun bir tanesi bir adamı doyurur. <laughs> Ay şimdi fiyat sanki gördü 19 TL mi bir tane canım? İşte Doğdu mu? Kadar. Ama normal yani 20 lira Aha. bu, bu bu bu. Bu çok güzel fiyat. Bu çok doyuyor. para değil. 20 lira ne? Çünkü bir tane çok doydu. Soğulan yedi. Ben yalım yedi. <laughs> Bitemiyorum. Hmm. Ya. Teşekkür ederim canım. Afiyet olsun. เมื่อกี้นะคะสั่งไปแผ่นหนึ่งนะ,ะสำหรับยาเรนตอนนี้เขาก็แบบท<ช>ำแผ่นใหญ่มากๆ<า>แบบกินไม่หมดนะคะก็เลยกินไปครึ่งหนึ่งนะคะ <c oughs> แต่เราก็ห่อกลับบ้านนะทุกคนยังไงคลิปนี้ยาเรนขอตัวลาไปก่อนนะคะ <c oughs> ทุกคน <c oughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะใครที่เข้ามารับชมก็ฝากนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยาเรนด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด s ั b สไคร b e ด้วยนะคะที่ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกนะคะเมส